คลิปนี้เราจะมาพูดถึง สิบ นางเอก ที่เคยรับบทนางพญางูขาวกันนะครับ ว่ามีใครบ้างและปีไหนยังไงกันนะครับ จากเรื่องราวความรักต้องห้ามของนางพญางูขาวกับเซียนหนุ่ม ได้ถูกนำมาดัดแปลงสร้างเป็นซีรีส์ภาพยนตร์ มาหลายต่อหลายเวอร์ชั่นแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาตามไปดูกันว่า มีนักแสดงคนไหน ที่เคยมารับบทเป็นนางพญางูขาวกันครับ ปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ก็รับบทโดยหลินชิงเสีย นักแสดงหญิง ชาวไต้หวันที่เคยเป็นตำนานซุปเปอร์สตาร์เอเชีย โด่งดังมาจากผลงานการแสดงเรื่อง เดชคัมภีร์เทวดาสอง เธอเคยรับบทเป็นนางพญางูขาวในเวอร์ชั่นภาพยนตร์มาแล้วเหมือนกันนะครับ
夫人就是妖怪。
怎奈情路风波起。
你是妖怪。
空留遗恨奈何天。
ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง รับบทโดย เจ้าหย่าจือ นักแสดงหญิงชาวฮ่องกงที่โด่งดังมากและได้รับความนิยมทั่วเอเชียในช่วงยุค เจ็ดสิบถึงแปดสิบ และเธอก็ยังได้มารับบทเป็นนางพญางูขาวในเวอร์ชั่นซีรีส์อีกด้วยนะครับ และปี หนึ่งเก้าเก้าสาม รับบทโดยหวังจูเสียน นางเอกชื่อดัง ที่คอซีรีส์จีนฮ่องกงคุ้นหน้ากันดีนะครับ หวังจูเสียนนักแสดงหญิงที่เคยโด่งดัง จากซีรีส์โปเยโปเย และเธอก็มารับบทเป็นนางพญางูขาวในเวอร์ชั่นภาพยนตร์ครับ ซึ่งเวอร์ชั่นนี้มีชื่อเรื่องว่า นางพญางูขาวขอเพียงรักอยู่แม้คู่กันไม่ได้ครับ
เย อ๋ออ๋อ ดูพวกเขาสิ
เออไปเถอะ
ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย เพราะเหล้า ทำให้เจ้าคิดเห็นอะไรไปเอง ข้าก็เห็นเสือตัวใหญ่ จากนั้นข้าก็เป็นลมไปเลยเหมือนกัน พอข้าฟื้นขึ้นมาข้าก็เห็นเจ้านอน เจ้าเห็นอะไรเหรอ
ข้าเห็นอะไรเหรอ
อืม เจ้าเห็นอะไรเหรอ
คือ ข้าเห็น เอ๊ะ ข้าเห็นสัตว์ตัวใหญ่เหมือนกันนะ
เห็นช้างยักษ์เหรออดน่ากลัวจังเลย
ปี สองพันหนึ่ง รับบทโดย ฝันเหวินฟาง นักแสดงนางแบบนักร้องชาวสิงคโปร์ มีผลงานการแสดงมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการรับบทเป็นเซียวเหลียงนึ่งในซีรีส์มังกรหยกภาคสอง และนางพญางูขาวในเวอร์ชั่นซีรีส์ นี้ก็มีชื่อว่าตำนานมานางพญางูเขียวงูขาวนะครับ
จนป่านนี้แล้วเจ้าโง่นี่ยังไม่มาอีก อืม เสี่ยวเฮยข้าขอบอกเจ้านะเราจะได้เป็นเศรษฐีแล้ว อืม ฮะสุลิน จะเป็นอะไรอ่ะ ทำไมถึงเศร้าซึมอย่างนี้ล่ะ
ข้าขอโทษนะ
เจ้าไม่ได้ทำอะไรข้านี่ทำไมต้องขอโทษด้วยล่ะ
ก็ ข้าเอาเงินมา
ปี สองพันหก รับบทโดยหลิวเทา นักแสดงซุปเปอร์สตาร์หญิงที่คอซีรีส์จีนรู้จักเธอ จากผลงานการแสดงในซีรีส์ ยอดนิยมเรื่องแปดเทพอสูรมังกรฟ้านะครับ และเธอก็ยังได้มารับบทเป็นไปสู้เจินในนางพญางูขาว ตำนานรักข้ามภพนะครับ ปี สองพันเก้า รับบทโดยหลิวซือซือ ซึ่งภูเหยา ภูเหมานะครับ ก็รับบทเป็นนางพญางูเขียวด้วยนะครับ เธอเป็น หลิวซือซือเนี่ย เธอเป็นนางเอกชื่อดังอีกคนหนึ่ง ที่แฟนซีรีส์ต้องรู้จักกันดี มีผลงานแสดงมาแล้วมากมาย และเธอก็ยังได้มารับบทนางพญางูขาวเวอร์ชั่นซีรีส์ เรื่องศึกพิชิตนางพญางูเขียว ตำนานรักต้องห้ามนะครับ และปี สองพันสิบเอ็ด ก็รับบทโดย หวงเซิงอี ซึ่งมารับบทเป็นไปสู้เจินในนางพญางูขาวนะครับ เธอเป็นนางเอกนักแสดงชื่อดังมาจากผลงานภาพยนตร์ เรื่องคนเล็กหมัดเทวดานะครับ และเธอก็มารับบทเป็นนางพญางูขาวเวอร์ชั่นภาพยนตร์ในชื่อเรื่องตำนานเด็ดนางพญางูขาวนะครับ
ถ้าข้าไม่ใช่อย่างที่ท่านเห็น ท่านยังจะรักข้าไหม
ข้ารู้เจ้ากำลังทุกข์ ข้าจำเจ้าไม่ได้ แต่ก็ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไร ทุกครั้งที่ข้าเห็นน้ำตาของเจ้า หัวใจของข้ามันเจ็บปวด
และปี สองพันสิบแปด รับบทโดยหยางจือนะครับ นักแสดงสาวราวรุ่ง นักแสดงสาวดาวรุ่งวัย ยี่สิบหก ปี นางเอกรุ่นใหม่
住了，你的名字是白瑶瑶。这一世，我再也护不了你了。
เขาชื่อว่าจื่อเซวียน มีชะตาดาวชีซา เขาจะช่วยชี้แนะให้เจ้าได้ พวกเจ้ามีชะตาร่วมกัน ให้ช่วยกันกอบกู้โลกนี้ และเจ้าก็คือผู้ที่เหมาะที่จะเป็นผู้ชี้นำทางที่สุด
ผ่านด้วยกันมามากมาย แต่อยู่จนแก่ไม่ได้
ดูสิวันนี้เจ้าจะหนีไปยังไง
และปี สองพันสิบเก้า รับบทโดย จูจิงอี้ จูจิงอี้หรือเสี่ยวจู สาวไอดอลนักร้องนักแสดงชาวจีน เธอเป็นสมาชิกรุ่นที่สองของวง เอส เอ็น เอช สี่แปด นะครับ ได้รับฉายาว่าไอดอลสาวในรอบ สี่พัน ปี สาวคนนี้ได้รับอันดับหนึ่งในงานเลือกตั้งถึงสองปีซ้อนนะครับ ปัจจุบันเธอประกาศจบการศึกษาจากวง และหันมาเป็นนักแสดงเต็มตัว เธอมีผลงานการแสดงโดยรับบทเป็นนางพญางูขาวในซีรีส์เรื่องนี้ มีเรื่องมีชื่อเรื่องว่าเดชนางพญางูขาวนะครับ
哪怕是舍去这千年道行，我也要与官人做一世夫妻，白首不离。
就算是千年等一回，我也会一直等下去。
และปี สองพันยี่สิบสอง รับบทโดยฉุนเฉียวเฉียว บทบาทนางพญางูขาวเรื่องนี้เป็นของฉุนเฉียวเฉียวนะครับ โดยเวอร์ชันนี้มีนักแสดงหนุ่มลิ่วหงมารับบทเป็นจือเซียน ซีดีซีรีส์นี้เริ่มถ่ายทำกันเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ แต่มีการกำหนดออนแอร์เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เวอร์ชันนี้ก็น่าจับตามองดูนะครับ ว่าจะสนุกแค่ไหน และรอวันที่จะออนแอร์เท่านั้น เวอร์ชันนี้ก็คอยดูกันไปนะครับว่าจะสนุกไม่แพ้กับเวอร์ชันอื่นๆที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับ ก็คอยจับตามองกันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันหนึ่ง ที่ผมคิดว่าก็น่าจะสนุกไม่แพ้กับเวอร์ชันอื่นๆเลยนะครับ
算他喜欢你，你也不会喜欢他的，对吧？
那当然，他又不是我的尘缘。我们真的分开一千年了。
这一千年，我每天都在想你。
你的尘缘怎么会是一个魔头呢？
我一定要看看他到底怎么回事！让开！
师兄，我不让！我不让！师兄，师傅，你还管不管了？
你只能救他一时，救不了他一世。
保重。
娘子不要！娘子你回来！
เอาละครับ ในคลิปนี้เราก็พูดกันมายืดยาวแล้วนะครับ ใครมีอะไรที่น่านำเสนอคิดเห็นอย่างไร ก็นำเสนอบอกกล่าวกันได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่จะทำคลิปต่อๆไปกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงแค่นี้นะครับครับ สวัสดีครับ